กากีนางะกากากีนัง ตรุษจีนปีนี้นะคะ อิ่มขออวยพรให้ทุกคนค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเลยนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะอังเปาตัวตัวไก่
ตรุษจีนปีนี้ขอให้คนไทยได้นายกใหม่ครับ
ตรุษจีนปีนี้ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ เฮงๆรวยๆกันทั่วหน้านะครับ
ปีกระต่ายทองปีนี้นะคะ ขอให้สิ่งไม่ดีออกจากประเทศของเรา แล้วขอให้คนที่มีความรู้ความสามารถและมีศักยภาพมาบริหารประเทศให้เป็นของขวัญตรุษจีนปีนี้ค่ะ
ตรุษจีนปีนี้ขอให้คนไทยโชคดีตลอดปีและตลอดไปครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนตรุษจีนนี้ขอให้พี่น้องทุกครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาเฮงๆรวยๆกันนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ